บอกว่ามี part น้อยเพียงสิบห้าชิ้น
น้อยจริงๆอ่า
เออ แล้วก็ไม่ต้องใช้ครีม ไม่ต้องลงสี ไม่ต้องประกอบแล้วก็เก็บไปเลย
เราก็ อ่าโอเคแล้วมึงจะมาทำคลิปตรงนี้ทำไม
<laughs> เอ๊ะ มันก็ไม่ได้อ่อนกัน
อาจจะ
เอ๊ะหรือว่าเอาหางแปะก้นแล้วสามารถที่จะ
เฮ้ย
ขยับหางได้
เฮ้ยกันดั้มเดี๋ยวนี้เขา
เอ้ยพัฒนา สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Funova นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับการประกอบ figure นะครับ ซึ่งเราไม่เคยทำมาก่อนเลยในช่อง
นั่นน่ะสิ
แต่เผอิญว่ามันเป็น pokemon เราก็เลยเอามาประกอบกันให้ดูนะครับ แล้วก็ตัวนี้ราคาไม่แรงนะครับ อยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาท แล้วแต่ร้านใน Shopee นะครับ
เนาะ
ใครสะดวกใครสะดวกร้านไหนก็กดได้เลยนะครับสำหรับ
หรือไม่ก็ไปซื้อที่สะพานเหล็ก
เออ แต่อันเนี้ยซื้อมาจากเมกานะครับราคา
เมกาสะพานเหล็ก
เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนะครับ ราคา สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ
อืม
ก็แต่ว่าปู่ดูใน Shopee แล้วราคาก็พอๆกันนะครับ ก็จะบวกลบนิดหน่อย
อ่าใช่
นะครับ ก็จะมาพูดถึง figure รุ่นนี้ก่อน
อ่ะ
มันเรียกไม่ใช่ figure อันนี้เรียกอะไร เรียกกันพา
อ่ะกันพา
เออ เรียกกันพา
ลาหมด
ก็เป็น pokemon plamo
อ่า
เออ รุ่นเนี้ยถามว่ามีจุดเด่นอะไรนะครับ จุดเด่นก็คือมันบอกว่ามี part น้อยเพียง สิบห้า ชิ้น
น้อยจริงๆอ่า
เออ แล้วก็ไม่ต้องใช้ครีม ไม่ต้องลงสี
เราก็
ไม่ต้องประกอบแล้วก็เก็บไปเลย
อ่าโอเคแล้วมึงจะมาทำคลิปตรงนี้ทำไม
โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะเราจะมาเปิดดูข้างในกันก่อนนะครับ
เปล่า
นี่ ซึ่งข้างในนะครับ จะประกอบด้วยหนึ่งห่อ
อยากบอกว่าฉันเห็นอันนี้เหมาะกับเด็กอายุหกปีขึ้นไปเฮ้เป็นไง
เจ็ดเค เอาเป็นว่า อย่าว่างั้นงี้เลย
อืม
วิธีประกอบมันยังไม่ <laughs> มันยังไม่ใส่มาให้เลย มันอยู่เป็นหลังกล่อง
เออก็ดีนะฉันว่ามันก็ดีมั้ง
วิธีประกอบก็อยู่ในหลังกล่องนี้นะครับใครทำกล่องหายนะครับ
อืม
ส่งมาแบบ เอ้ย มึงไม่ต้องเอากล่องมาให้กูเกะกะ ส่งมาแต่นี่ประกอบไม่ถูกนะครับ
แบบไอ้นี่ไงแบบกันดั้มอะสมมติอยู่ดีๆบอกว่าอ๋อเดี๋ยวโดนภาษีเอาออกไปให้หมดเลยกล่อง
ระ ระเบิดระเบิดกล่องแม่งเลย อะไรอย่างนี้นะครับ
อ่า
มึงโดนนะครับ
มึงโดนแน่นอน
กูบอกเลย
ประกอบไม่รู้เรื่อง
ประกอบไม่รู้เรื่องครับเดาเอานะครับ อะไรประมาณนี้
น้อยเหลือเกิน
มีแค่แผง A กับแผง B และสติกเกอร์
นี่ เออฉันว่าฉันไม่ต้องช่วยยังได้เลยเนี่ย
อ่า เราเริ่มก่อน เราเริ่มก่อน เขาบอกว่า อ่ะ เขาบอกว่าอะไรนะ
นี่สตาร์
A หนึ่งสี่
อ่าใช่
A หนึ่งสี่ นี่ก็คือหน้าปิกาจูนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเราลอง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 ให้น้องๆเห็นนะครับ ว่ามันง่ายจริงๆไหมไอ้เชี่ย
ไอเชียมันหลุดไปแล้วนี่
กูกูยังไม่ทันทำอะไรเลย
อืม
อ่อน โอ้โห มันก็ไม่ได้อ่อนกัน
อาจจะ
เอ๊ะ หรือว่าเราเข้าใจผิด เราต้องเข้าไปใกล้ๆแล้ว
อ่
อ๋อ เข้าไปใกล้ๆปุ๊บ แล้วหลุดเลย
โอ้
อ่ะ เอ หนึ่งสี่ นะครับ กับ เอ หนึ่งหก นะครับ
ขอดูหน่อยนะจ๊ะ
อืม
อืม ก็เนี้ยบอยู่นะระดับหนึ่ง
อืม
หรือว่าถ้าบางคนที่เขาไม่ชอบอะไรอย่างนี้ก็ไปขัดสักหน่อย
เอ หนึ่งหก
อยู่ตรงนี้
หลุดออกมาแล้ว คือ คืออยากบอกว่าเชื่อง่าย ง่ายแบบ ง่ายแบบ ง่ายมากอ่ะ
เนาะ
เออ แล้วก็ไปหา
เขาบอกว่าอะไร เอาเอา
นี่
เอาอันนี้ไปรวมกับอันนี้เลย
ใช่ เอาไปรวมกันเลยใช่ไหม
นี่ไงลงแล้ว
อ่า แล้วก็เขาบอกว่าเอา เอ หนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่งหนึ่ง อ๋อ เอ หนึ่งหนึ่ง คืออันนี้
อืม
คืออันดำข้างบนนี่
อ่า ตอนนี้ก็จะเป็น part หน้าเป็นอย่างนี้แหละ
อืม นี่อ่ะ เอ หนึ่งหนึ่ง
เอ หนึ่งหนึ่ง
อันนี้เป็นลูกตา
ลูกตากับจมูก
เฮ้ย ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
นี่
เอ้ย มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วน้องๆ
อ่า
เอ
เห็นป่ะที่เขาบอกว่าไม่ต้องใส่สี
้ ย อืม
ก็คืออย่างนี้นี่เอง
แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น เอ หนึ่งห้า นะครับ คือตัวนี้
เดี๋ยวขอจัดปากของเจ้าปิกาจูให้เรียบร้อยแป๊บนึง
ฉันว่ามันหลุดออกมาแบบ
อ่ะ
ไม่ ไม่พึงประสงค์ว่ะ
อ่ะ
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 แต่ก็สามารถที่จะ
ก็ก็ก็
หลุดออกมาได้อย่างรวดเร็ว
มา
อ่ะ เอ หนึ่ง เนี่ย เสร็จแล้ว
ฉันระแวงอะไรวะเนี่ย
เออ แล้วก็เอา
ระแวง
A ไอ้นี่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 
ไหน
เอ สอง กับ เอ สาม คือหูด้านบนนี่
อ๋อ
โอ้โห มันหลุด
โอ้ย เนี่ย เป็นปิกาจูง่ายจัง
ฉัน นี่ไงหลุดแล้วฟ้า
อือฮะ
หลุดแล้วนั่นน่ะ
อ๋อจุบะ
อันนี้ เอ สอง ฟ้า เอ สอง เป็นหูฝั่งนี้
โอเค อันนี้หูฝั่งนี้
อืม
นี่ด้านนี้ งึบ โอเค
และ เอ สาม เป็นหู หูฝั่งนู้น
แล้วถ้า เอ สี่
เอ สี่ เป็นกระดาษนะครับ อ่า แล้วนี่เขาก็บอกว่าให้เอาสติกเกอร์เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์ลูกตานี่ แปะที่ลูกตาได้เลยนะครับ
โอเค
แล้วก็สติกเกอร์เบอร์สองนะครับ ให้แปะที่ปากได้เลยนะครับ
อ่ะ มา
ง่ายเฮีย
อืม อยากได้คัตเตอร์
อืม ไม่มี ตอนนี้เดี๋ยวหยิบให้ อย่างน้อยใช้คัตเตอร์สักหน่อยก็ยังดีนะครับ
ใช่ นี่คือคัตเตอร์ ระวังด้วย
คัตเตอร์เนี่ยไม่ได้เอามาแบบกรีดเกิดอะไรนะ แค่เอามาแกะสติกเกอร์แล้วก็แปะ
ขอแกะตรงนี้แล้วกันนะ
อ่ะ
คือมัน มันไกล อ่า แกะลูกตาก่อน
เดี๋ยวฉันแกะ เอ หนึ่ง กับ A เอ หนึ่งเจ็ด กับ เอ หนึ่งแปด รอก่อน
อืม
เฮ้ย มันง่ายมากเลยอะ คือมันบอกให้เอาสองอันนี้ประกบเข้าหากันเลย โดยไม่ต้องทำเหี้ยอะไร
ดีจัง ฉันว่าอีกสักแป๊บหนึ่งเราต้องไปประกอบไอ้นี่แล้วล่ะ
อะไรนะ
ประกอบไอ้นี่ อ่า อะไรอ่ะ ไอ้ของยูกิอ่ะ
อ่ะ ตัวต่อพันปีเหรอ่ะ
เออ
นี่มันจะหาซื้อได้อีกเหรอตอนเนี้ย
ไม่รู้ นี่
เฮ้ยมัน
นี่น้องมีแววตาแล้วหนึ่งข้าง
น้องมีแวว
ชุกุโกวะที่หนูอยากใส่
น้อง น้องมีแววชุดโกโกวาไม่ใช่โว้ย
คนละเพลงมึงมาจากไหน
แผงที่หนึ่งหมดแล้วอย่างรวดเร็ว
ไวเนาะ
เขาบอกให้ให้ฉันเอา เอ สอง กับ A เอ หนึ่งเจ็ด กับ เอ หนึ่งแปด ประกบเข้าหากันได้เลย ข้างในไม่มีอะไรเลย อะไรวะ ง่ายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อืม
เขาบอกให้ประกบเข้าหากันเลยครับ อย่างนี้เลย เป็นการรวมร่างกัน
ฮะ
แล้วก็เอานี่นะครับ เขาบอกว่าให้เอา เอ สองสิบสี่ กับ เอ สองสิบสาม นะครับ แปะเข้าด้านหลังนะครับ
อ่านี่น้องๆดูนี่แปะเสร็จแล้วอ้าวเฮ้ยอย่าเอามาบังดิ
โอเค
นี่เป็นปิกาจูประกอบหัวเลยเขาให้ประกอบเลยปะ
ยัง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 
โอเคเป็น
เขาบอกว่ายังไม่ถึงขั้นตอน
เป็นปิกาจูหัวขาดก่อนนะเฮ้เฮ้เฮ้
นี่ อันนี้เขาให้เอาสามส่วนนี้มาประกอบเข้ากันเพื่อเข้าเข้าด้วยกันนะครับ เป็นส่วนหางนะครับ ก็เริ่มจากนี่ก่อน
อืม
เอาอันนี้ นี่ เฮียอ่ะ
ฮะ
ฮึ
ฮะ หัก
นี่ไม่ใช่หางมันต้องเป็นอย่างนี้ นี่ฟ้านี่
อ๋อ อืม
พอดีขั้นนี่นะ
โอเค
เอ อ เสร็จปุ๊บแล้วก็เอาอันนี้มาประกบนะครับ เฮ้ย นี่ฟ้าดูมันประกบแล้วมันไอ้นี่พอดี
โอ้มันกรึบพอดีใช่ไหม
เป็น เป็นสายฟ้าใช่
มันกรึบพอด
มันกริบพอดี
ี
นี่เป็นไง เป็นหางปิกาจู
อืม
เฮ้ย ง่ายง่ายง่าย แล้วก็เอาหางติดตูดได้เลยนะครับ อืม เอาหางแปะก้นได้เลย นี่ก้นมันจะมีรูอยู่แล้วนี่
โอเค
เอาหางแปะก้นแล้วสามารถที่จะ
เฮ้ย
ขยับหางได้
เฮ้ยกันดั้มเดี๋ยวนี้เขา
เอ้ย พัฒนา
ตัวเล็กๆแค่นี้ขยับขา
ขยับหางได้ด้วยนะจ๊ะ
อ่าขยับ
เสร็จปุ๊บ แล้วไงต่อ เขาบอกว่าให้เอา เอ สิบเอ็ด กับ เอ สิบสอง นะครับ เอ สิบเอ็ด ก็เหลือแค่ขาแล้ว
อ้าวตีนน้อยๆของนู
กินน้อยๆ
นี่พอดีว่ามันยังมีเศษนิดๆหน่อยๆก็เอาคัตเตอร์ขัดได้นิดหน่อย
อืม
แต่ไม่ต้องขัดเยอะนะขัดเยอะเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวมันเข้าเนื้อนะครับ
มันเข้าเนื้อ เข้าเนื้อก็จะเขินๆหน่อย
อ่า นี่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 
อ่า
นี่ เป็นอ้วนๆแล้ว เป็นขาอ้วนๆ
น่า
แล้วก็เอาหัวยัดเข้าไป
รัก ฮึบ
เสร็จแล้
แค่นี้
ว นี่ไง
อ้าว คำถามคือสติกเกอร์เนี้ยมัน
อ๋อ อันนั้นแปะตรงไหนวะเนี่ย อ้าว ชิบหายแล้ว
แล้วมึงเอามาเปะตรงไหนเนี่ย
อ๋อ แปะตรงหางตรงนี้
มีด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อคือตรงนี้เนาะ
ไม่ใช่ นี่นี่ดูในรูป
อ่านั่นนั่นนั่น
ตรงโคนหางมัน
ก็นี่ไงตรงนี้ไง
เออ ใช่ไหม
ใช่
เออ แปะเลย สมบูรณ์แล้วปิกาจูของเรา
อ่า
ปิกาจู นี่เป็นไง
น่ารัก
อ่าซึ่ง
ขยับหางได้ด้วย
ขยับหางได้ด้วย
ใช่
นี่คืออยากบอกว่านี่ใช้เวลาแค่ สิบสอง นาทีในการต่อตัวนี้นะครับ
อืม
เงิน สองร้อยห้าสิบ บาท สองร้อยห้าสิบ สิบสอง นาทีเท่านั้น
ใช่ แค่ต่อเอาขำๆก็พอ
เฮ้ยแต่มันมันสวยนะ ไม่ มันไม่ได้ขำนะ นี่มันสวยนะ
เนอะ
เออ งั้นขอจบด้วยนี่เลยกันนะครับ ขอแบบวางนอนๆอย่างนี้ ใช่ไหม
ใช่ ปิกาจูวางนอน
อืมนี่ก็จะวางนอนนะครับ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้พวกเราสองคนก็ลากันตรงนี้เลย ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
ที่เข้ามารับชมนะ